เออ
เฮ้ย
เอา ไม่ได้ครับหนีบฮะลูกนี้โอ้โห
ผู้ช่วยไม่มาแย่เลยนะเฮ้ยเล่นดีใช่ไหม
แม่เอารอกอทั้งสองคนลงสนามครับ ช่วยเก็บนะครับของใครล่วงนะฮะ
มาแล้วแย่เนาะคุบดีจังอะ
เอาละ นักกีฬายังงงอยู่ครับกูยิงทางไหนวะ
มาอยู่ดับกัน
เอาละครับมา เอาเฮ้ยนี่นะ
อะไรแล้วรับมา
โดนบล็อกสามครับ
โอ้ยตะกร้องตะกร้องก็บอลหลัง
เอาละ ให้เพื่อนกูยิงเองครับเอาละครับ โอ้ครูเบียร์ครับ ดู action ครูเบียร์กับผอ.โกครับ
โดนมา
แม่แอนเป็นสุดตัว
เฮ้ย
12-14 ตามมาติดๆครับ
เอาเฮ้ยน้ำปาด
ลูกละ2 คะแนนครับเอาแย่งได้ต่อหน้าต่อตาครับยิงไม่เข้า
น้ำปาดสู้ น้ำปาดสู้
โอ้โหเอาละ
แกไปยืนนู่นก็ได้ไป
น้ำปาดสงสัยถูกป้ายยาครับ
น้ำปาดน้ำปาดสู้สู้
น้ำปาดถูกป้ายยาครับ เอาละ
น้ำปาดน้ำปาด
นี่นะ เอา เฮ้ย ลูกนี้ฟาวครับกระแทกครับน้ำปาดได้ส่งบอลด้านข้างสนามครับ ไปแล้วครับ ข้ามฝั่งนี้ครับ เอามา
สู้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 น้ำปาดจ๋า น้ำปาดสู้สู้
ปัดข้อมือครับลูกนี้ เอาครับใจเย็นๆนะใจเย็นๆครับแหมนี่เกมแรกเท่านั้นครับยังมีเกมอีกหลายเกมครับ
ใจเย็นใจเย็น
ยิงเลยครับกู
เฮ้ย
เข้าออก ครูต้อมบอกถอยถอยถอย เอาละเอาละ
ไลฟ์สดทางนี้ได้ไหม ใจเย็นใจเย็นน้ำปาดสู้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 เฮ้ย
เข้า ลูกนี้ยิงแรงไหมครับ นักกีฬาคนนี้ครับกลางวันอย่าให้กินข้าวครับเขาแรงเยอะอยู่ฮะ เอานี่แหละ ส่ง เอาละโดนบล็อกลูกนี้ โชว์ตัวให้ เป็นแต้มครับแม่มาแก้ตัวได้ครับน้ำปาดเมื่อกี้ยิงเลยไปหน่อยฮะ
เออ ข้อยังไงวะ
เอาละครับยิงครับยิงครับยิงครับไม่ได้ครับ
ก็ดูหน่อยอย่า
เอาเปลี่ยนตัว กีฬาให้บอลตายก่อนครับ ให้บอลตายก่อนครับให้บอลตายก่อนมารอตรง ฟาวครับลูกนี้
ดูเขาหน่อยอย่ามึงตี
จำบอลครับลูกนี้ไม่เอาละครับ
ไอ้เหี้ยเถียง
ตัดบอลให้เพื่อนครับ เอาละครับ
เอ้า
อาจารย์จะโยนบอลอาจารย์เล็กโยนเองครับ ราคาปัดได้ เอาละ ใจจริงของตัวเองครับ โดนป้ายยาครับคนนี้
เหี้ยตีไม่มีจังหวะ
ปึ๊บ ยิงครับสวบเข้าให้ครับเอาแล้วครับน้ำปาดครับเอาแล้วครับ
อะไรอะไร
เอาละ ระวังนะครับจะส่งให้สีแดงนะครับจะเป็นการป้ายยาครับอึ๊บ ออกครับตรงนี้
ไอคิว คิวมึงมีสติหน่อยคิว
เอาละ
มึงโยนให้เพื่อนดิ โอ้
เอา
เฮ้ย
ไม่เข้า
เฮ้ย
ไม่เหลือครับ
ไอ้เฮ้ย เขาตามไปแล้ว
เอาละครับตามมาตีเสมอครับ
อันนี้ไม่เอา
รอบอลตายครับเปลี่ยนตัว เอาละ อย่าแย่งกันอยู่ครับระวังเหยียบหัวกัน ระวังระวังปัดเสื้อผ้าด้วยปัดเสื้อผ้าให้เพื่อนด้วย น้ำปาด
เอา
ไม่
น้ำปาดสู้หน่อยเว้ยเฮ้ยแรงฮึดแรงฮึด
ใช้กำลัง
ลูกละคะแนนลูกละคะแนน ลูกหนึ่งหนึ่งคะแนนครับ โอ้ยแม่งเล่นอะไรเนี่ยดำเข้าไปแล้วเขาตีเสมอ
น้ำปาด
เอาสู้ๆลูกละคะแนนด้วยลูกละคะแนน
ดูแล้วประตูจะปัดไม่ได้ครับ ลูกนี้ไปเป็น2 คะแนนหนีพี่ครับ
แต่ละคน
เอาละ เอา
ไม่
แม่ลูกนี้เซฟได้ครับ
เอา สีเหลืองสีเหลืองน้ำป่านลูกละคะแนนจ้ะ ลูกละคะแนนลูกละคะแนน ลูกละคะแนนเร็ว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 
เอาละครับเรียกให้เพื่อน เอาละครับ ถ้ากอดลูกครับเป็นคนรักลูกครับ
น้องๆครับไม่ได้เล่นลักบี้ลูกเล่นแชร์บอล แม่เว้ย
เอาละครับ
ไม่ยอมอ่ะ
น้ำป่าจ๋าลูกละคะแนนนะจ๋าท่องไว้ลูกละคะแนน ลูกละคะแนน
จะบอกว่าจะมีนัดพิเศษครับผมจะเอาอาจารย์ลงเล่นกันครับ
ลูกละคะแนนลูกละคะแนนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาละครับตีเสมอได้แล้วเอาละครับเอาละครับ18-18ครับ เอา
เร็วเร็ว
มีเตะ
สุภานี สุภานี ท่องไว้นะจ้าเด็กๆลูกละคะแนนจ้า
น้ำตาไหลครับคนพลาดครับ เดี๋ยวจะมีคู่พิเศษครับอาจารย์ลงไปเล่นกันครับเอาให้เต็มที่นะเราจะให้นักเรียนมาสอนฮะ
ลูกละคะแนนจ้าลูกละคะแนนท่องไว้
สอนกูจริงจังเลยอะ เอาละเฮ้ย
เฮ้ย
ได้ครับแม่ประตูออกน้ำ
เร็ว
นี่แน่
เร็ว
นี่แน่ โอ้โหลูกนี้แม่วิ่งไปแล้วคว้าบอลไม่ได้ไปออกโดนหน้าขาเปลี่ยนตัวครับน้ำปาด
เหลืองเปลี่ยนตัว น้ำปลาเปลี่ยนตัว
ปาดเปลี่ยนตัวเอาตัวคนตัวใหญ่ลงมาครับเอาแล้วมึงเอ้ย
ใหญ่แล้วใช่ไหมเนี่ย ใหญ่แล้วใช่ไหมเนี่ยน้ำปาดอ่ะมีตัวใหญ่กว่านี้ไหม
เอาตัวใหญ่ฮะคนตัวใหญ่ฮะ
แกยังไม่ลงละ เร็วๆเดี๋ยวจะโดนนำ
หัวไม่ยิงแรงไปนิดครับ
อ่ะเด็กๆลูกละคะแนนนะลูกลูกละคะแนน
มาทำไมครับ
ลูกละคะแนนนะจ๊ะลูกละคะแนน ต้องไว้จ้าลูกละคะแนน เฮ้ย
แม่เกือบไปครับ
เฮ้อ
โอ้
สงสัยจะไม่มีคะแนนไปภาคแล้วแหละลูกละคะแนนไม่ขึ้นเลย
เอาละครับ สักครู่ครับให้นักกีฬาหายใจบอลเรา มีแก่ลูกเดียวนะลูกมันอ่อนนะ
แพ้ไม่ได้นะเราทีมเยือนนะทีมเยือน
เป็นกีฬา
สู้
เอาแม่จะเข้ามือกันแล้วเชียว ได้อยู่ยิงครับยิงครับโอ้โหได้บอลด้วย
ชีพายดำแล้ว
แม่คือว่าคนถือตะกร้าไหวพริบดีครับเอาละกูไม่ยอมแล้วครับกูจะบุกแล้วน้ำปาดบุกยิงครับยิงครับเอาละครับแม่ เอาไม่ยอมครับ
เริ่มฟิตแล้วนะคะเข้าที่เข้าทาง
นี่แน่ อ๊บเอาละ ยิงครับสวบเข้าให้เอาละ
เฮ้ยคิว ป้องกันลูกไว้ไม่ใช่กระโดดเล่น
กรรมการใส่แต้มไม่ทันเลยนะคะ
อึบอึบอึบให้เพื่อน ลูกนี้ น้ำปาดได้ส่งบอลด้านข้างครับ
เขาบอกว่าผู้ชายห้ามดึงผู้หญิงผู้หญิงดึงผู้ชายได้ ครูพิมพ์บอกประกบเขาไว้ประกบเขาไว้
ครูโกครูเบียร์นะครับระวังเข้าสนามเขานะ ไม่เหลืองนะ
สีแดงได้บอล
เอาละช่วยกันปัดบอลมาตกเข้า เอายังได้อยู่ เอาครับ กำบอลครับลูกนี้
ใจเย็นๆนะคะนักกีฬา
ฟังครับฟังอาจารย์นะ แม่
หากรรมการไม่เจอแล้วหน้ามืดตามัวไปหมดแล้วนะคะตอนนี้
เอาละครับ ลูกนี้
เอาไม่ไหวไม่ไหวนะคะ
เปลี่ยนครับ หน้ามืดตามัวดูนะครับหน้าซีดครับ
ผู้หญิงไปเปลี่ยนหน่อยผู้หญิง
ตัวน้อยเปลี่ยนตัวบอกโอ้ตายกูบอกให้ลูกมาเป็นกองเชียร์ซื้อๆก็ได้ยังไงนี้ แค่บอลนะ โอ้โอ้อย่าตบกันเด้อ
เอาเป็นน้ำปั่นน้ำปั่น ฝั่งท่าได้บอลครับโยนให้เพื่อน ลูกนี้ ฝั่งท่าได้บอลครับ เอาละครับ
ใจเย็นๆนะคะนักกีฬา
อึบพุ่มมาให้เพื่อนยิงครับแม่ลูกนี้ออกสนามไปแล้ว walking ครับ
ออกแล้ว
เอาฟังเสียงนกหวีดเลยครับตอนนี้ลงไปแล้วโอ้โหอื้อหมดแล้ว
ไม่ฟังกรรมการเลย ไม่ฟังอย่างเดียว
เอาครับ ส่งให้เพื่อนง่ายๆครับวางไปให้เพื่อนเอาหัวหนึ่งของฟักท่าจับบอลได้ให้เพื่อนมา walking ครับ เท้าใดเท้าหนึ่งไม่เป็นหลักครับ เอาละครับเอาละครับโค้ชยืนชิดกรรมการแล้วครับ นี่กีฬาแรกนะครับยัง ครับเอาละครับ
รู้สึกว่าครูจะเหนื่อยกว่านักกีฬาอีกนะ
โยน ลูกนี้ครับยิงแรงครับหลังจากยิงไปแล้วก็เท้าเข่าครับว่าหมดแรงแล้ว เฮ้ย โอ้โห นี่ฟาวครับฟาวตั้งแต่ลูกแรกครับเหนียวคอ
ใจเย็นๆนะคะนักกีฬา
ดึงเพื่อนดึงเพื่อนขึ้นด้วยครับระวังครับจะเหนียวกันนะครับ